จากหน้าไพ่ที่ได้นะ มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีนะ เด่นๆจะมีเป็นอ่า นี่ Moon นะคะ Moon คือราศีมีนนะ The Moon นะแล้วก็ Justice คือราศีตุลนะครบสิบสองราศีเด่นราศีมีนกับตุลนะแล้วก็วันพฤหัส Wheel of Fortune นะ จากหน้าไพ่ที่ได้นะเป็นคนรักเก่านะ Six of Cups นะยังคิดถึงนึกถึงคนรักเก่าอยู่นะแล้วก็ สิบถ้วยนะกับสองไม้นะเป็นคนไกลห่างกันเป็นเส้นขนานไปแล้วนะคะหรือว่ามีสองทางให้ต้องเลือกตอนนี้นะคะสองไม้เขาก็ คิดว่าเอ่อจะ ไปต่อหรือว่าเอาไงต่อนะคะยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะสองไม้ยังไฟกันอยู่นะสิบถ้วยนะมีความสุขแบบครอบครัวเลยนะเต็มสิบไม่มีหักนะคะแล้วก็หกถ้วยนะคะเป็นคนรักเก่านะทีนี้มาที่เจ็ดดาบ The Moon Ace of Cups นะสองใบนี้ไม่ชัดเจนเลยนะเจ็ดดาบนี่คือการโกหกปกปิดซ่อนเร้นสับขาหลอกอะไรอย่างนี้ได้นะ The Moon คือความไม่ชัดเจนหรือคิดถึงดำดิ่งนะแต่ว่าจะมี Ace of Cups มาขยายคือการเริ่มต้นใหม่หรือมีข่าวดีหรือรู้สึกดีนะก็แปลว่า เอ่อคนเก่าเนี่ยค่ะที่เขายัง เอ่อเป็นคนแดนไกลหรือว่าคุณอาจจะอยู่คนละซีกโลกกับเขาอะนะคะก็ณตอนนี้เขายังรู้สึกเต็มสิบกับคุณอยู่เลยนะเป็นโลกทั้งใบได้นะแต่ว่าสิ่งที่เขาปกปิดซ่อนเร้นคือตอนนี้เขาคิดที่จะกลับมาให้มันเต็มกว่าเดิมนะก็คือมาเริ่มต้นใหม่หรือมาขอแต่งงานก็ได้นะคะเพราะว่า Ace of Cups คือมีข่าวดีนะคะหรือว่ายังรักอยากเริ่มต้นใหม่นะแต่ว่ามันมาขยายด้วยความแอบ นะคะแอบคือเจ็ดดาบไม่บอกปกปิดนะคะอาจจะมาเซอร์ไพรส์ข่าวดีก็ได้นะคะ The Moon ก็คือความไม่ชัดเจนหรือความคิดถึงดำดิ่งทรมานนะคะ King of Pentacles นะก็เป็นแนวป๋าสายเปย์ เอ็ม ดี ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจได้นะเขาจะมาขอโอกาสคุณนะเคยช่วยเหลือกันมาก่อนนะหกเหรียญนะแล้วก็ King of Pentacles เนี่ย เออนิ่งสายเปย์นะก็ เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะเนี่ย Nine of Cups นะ จริงๆเขาเป็นคนเจ้าชู้เงียบนะคะเนี่ยถ้า Nine of Cups แทนไพ่เพศ แอล จี บี ที นะแต่มาขยายหกเหรียญกับ King of Pentacles นะคะคือนิ่งอย่างนี้นะแต่ว่าเจ้าชู้อยู่นะมีคนชอบเยอะอยู่นะคะเก้าถ้วยนะ ก็ ฮอตอยู่นะส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Wheel of Fortune นะเป็น Destiny เป็นโชคชะตากงล้อโชคชะตามาก็จะดีขึ้นนะมาขยายด้วยแปดเหรียญด้วยนะเรียกว่า จะยังอยู่ในความสัมพันธ์กันไปต่อนะแล้วมาขยายด้วย Justice ด้วยนะก็คือมีการตัดสินนะว่าคุณ เอ่อคือคนที่ใช่นะคะเป็น Destiny เป็นเนื้อคู่เขาเขาก็เลยคิดจะไปต่อกับคุณนะก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามีข่าวดีอะไรนะนี่ก็คิดถึงดำดิ่งอยู่นะ The Moon นี่ไม่ได้แปลว่าไม่ชัดเจนอย่างเดียวนะแต่หมายถึงคิดถึงก็ได้นะเพราะว่ามันมาขยายด้วยหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ข่าวดีนะก็เรียกว่ารอข่าวดีแล้วกันนะคะเป็นคนเก่าอยู่แดนไกลนะคะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ Justice ตัดสินใจเลือกแล้วแล้วไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีด้วยนะคะถ้ามาอะไร ที่ไม่ดีจะดีขึ้นนะก็ไพ่สวยด้วยนะคะ Wheel of Fortune ก็ เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้จดทะเบียนสมรสนะคะ เพราะว่าเป็น justice ด้วยนะคือความยุติธรรมหรือทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ